อ้าวสวัสดีครับ น้องโบวี่
ต้องยำเย็บตาม
วันนี้จะมาทำอะไรกันครับ
ต้องแง่เดียวตาม
วันนี้จะให้น้องเบลกับน้องวี่มาท่องกอไก่นะครับ โอเคไหม
โอเค ให้เจ็ดตัง
แล้วน้องโบวี่ท่องเป็นหรือเปล่า
มารีวิวไม่หลไม่ได้
น้องโบวี่ยังพูดไม่ชัดเลย
เจ็บไม่หล
ไหนลองท่องดิกอเอ๋ยกอ
ไก่
ขอไข่ใน
เอียว
ขอขวดของ
เอียว
คอควายเข้า
นะ
คอคนขึง
ดัง
คอละคังข้าง
วะ
งองูใจ
ตา
จอจานใช้
ดี
ชอชิงตี
ดัง
ชอช้างวิ่ง
หนี
ซอโซ่ล่าม
ที
ชอกระเชอ
คู่กัน
ยอหญิงโส
พา
ดอชดา
สวมพัน
ตอปะตัก
ผุนหัน
ทอฐาน
เจ้านา ตุ สัง ทางหวา
ทอฐานอะไรทอฐานอะไร
ทอฐานเข้ามันเดือ
ทอนางมนโท
หน้าขาว
ทอผู้เฒ่า
สวัสดีครับ
ทอผู้เฒ่าอะไรเอ่ย
พอผู้เฒ่าเดินย่อง
ทอผู้เฒ่าเดิน
ย่อง
นอนเนนไม่
มอง
ดอเด็ก
ต้องพิมน
โบวี่ดอเด็กอะไร
ไม่มอง
ดอเด็กไม่มอง
ไม่มอง
ไม่ใช่
ดูนี่ตาม
ดอเด็ก
ดูเด็กต้นพิมน
น้องนิโมนอ่ะต่อเต่าหลัง
ตัง
ถอถุง
แบบผล
ทอทหาร
อดทน
ทอธง
จนนิยมเตม
นอหนู
ควาควาย
บอใบไม้
ไม่ บอไม้ขวควาย
ไม่ใช่ นอหนูขวักไขว่บอใบไม้
ครับควาย
ไม่ใช่บอใบไม้อะไรบอวี่
ไม่ไม้แบบผม
ปอปลา
พากลม
หอพึ่ง
ทำวัง
หอหีบ
ใส่ผ้า
รอจุฬา
ผ้าไปหยอ อ
ออ่าง
อ่าง เนืองนองคอ
หอนกฮูก
ตาฮี
ตาโบ
ตาเป๋อ
บ๊ายบาย
บุยบุย
<laughs> ฝากก่อนแล้ว
ไปดิไปดิ <laughs> ไม่เสียสวัสดีค่ะ